สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอบคุณที่กดติดตามกันนะครับ ตอนที่ สองพันสามร้อยเก้าสิบเก้า ราชาไร้เขา แรงโน้มถ่วงของดาวมืดนั้นมหาศาลสำหรับผู้ฝึกฝนที่ต่ำกว่าขั้นมหาเซียนและไม่มีพลังสมาธิหรือพลังปราณเซียนมันเป็นดินแดนแห่งความตายต้องห้าม แม้แต่ความแข็งแกร่งและความเร็วของมหาเซียนก็ถูกระงับจนถึงจุดต่ำสุดบนดาวมืด นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมหยานอูเซินจึงคำนวณว่า สามพันเก้า เป็นระยะทางที่ปลอดภัยในการเจรจากับราชาไร้เขา โซ่ตรวนศักดิ์สิทธิ์ที่ผูกมัดเท้าของราชาไร้เขาได้ถูกตัดขาดด้วยกระบี่หินห้าเหลี่ยมมานานแล้ว อย่างไรก็ตามโซ่ศักดิ์สิทธิ์ที่มือทั้งสองข้างของราชาไร้เขายังคงอยู่ที่นั่น พวกมันสามารถแยกออกจากกันได้ด้วยการเดินเท้าเท่านั้น ซึ่งจะจำกัดพลังของราชาไร้เขาอย่างมาก หากไม่เป็นเช่นนั้นระยะห่างที่ปลอดภัย สามพันเก้า ก็ยังไม่เพียงพอ ร่างที่แท้จริงของราชาไร้เขาคือมังกรสีเขียวไร้เขาซึ่งฝึกฝนมาเป็นเวลา แปดพัน ปีก่อนที่จะไปถึงขั้นมหาเซียน หากเทียบกับเหล่ามหาเซียนแห่งสารนรกที่ได้เข้าร่วมศึกล่าสวรรค์แล้วราชาไร้เขาก็ถือว่าประสบความสำเร็จช้า หากเขาไม่ได้พบกับจักรพรรดิหญิงเชียนกูเขาคงไม่สามารถฝ่าด่านไปยังขั้นร้อยพัฒนาการได้ ขณะนี้แม้ว่าการฝึกฝนของเขาจะไปถึงขั้นบัญชีโชแล้วและกลายเป็นบุคคลสำคัญในศาลาเวจีแต่เขาก็มีอายุมากกว่า หนึ่งหมื่น ปีแล้วเขากำลังใกล้จะสิ้นอายุขัยแล้ว แทนที่จะต้องตายด้วยวัยชราในอีกร้อยปีข้างหน้าเขาน่าจะตายอย่างมีคุณค่าบ้างเพื่อตอบแทนความเมตตาของจักรพรรดิหญิงผู้ยิ่งใหญ่ บางทีสนามรบแห่งการล่าสวรรค์อาจเป็นสถานที่สำหรับการตาย ราชาไร้เขาอยู่ในร่างมนุษย์เขาถือกระบี่หินห้าเหลี่ยมไว้ในมือและยืนตัวตรงร่างกายของเขาแข็งแรงและผิวหนังของเขามีเกล็ดปกคลุม เขาดูไม่แก่เลยแม้แต่น้อย หลังจากเวลาผ่านไปนานเขาก็ถอนตัวออกจากความคิดของเขาและมองไปที่หยานอูเซินและป้าหลัวที่อยู่ไกลออกไป สิ่งที่จักรพรรดิหญิงทำนั้นต้องทำโดยได้รับโทเค็นแห่งโชคชะตาและกฎแห่งโชคชะตาดังนั้นข้าต้องช่วยให้ป้าหลัวไปถึงอันดับหนึ่งในสิบเผ่าอย่างไรก็ตามด้วยคะแนนของเผ่าเนเธอร์และเผ่ามรณาพวกเขาจะแข่งขันกับเผ่าโลหิตอมตะและตระกูลหยานหลัวได้อย่างไร เป็นไปได้ไหมที่ สายตาของราชาไร้เขาจ้องมองไปที่หยานอูเซินโดยไม่ทิ้งร่องรอยไว้ เป็นไปได้ไหมว่าป้าหลัวต้องการบอกข้าว่านางได้ร่วมมือกับหยานอูเซินเพื่อช่วยให้ตระกูลหยานหลัวคว้าอันดับหนึ่งในสิบเผ่า ราชาไร้เขารู้สึกว่าป้าหลัวต้องการพูดบางอย่างกับเขาแต่นางไม่กล้าพูดนั่นคือเหตุผลที่เขาเดาเช่นนั้น บางทีจักรพรรดิหญิงผู้ยิ่งใหญ่อาจมีข้อตกลงบางอย่างกับหยานอูเซินที่ทำให้นางได้รับโทเค็นในโชคชะตาและหลักคำสอนในโชคชะตาจากเขาได้ ซุบ เครื่องรางการสื่อสารฉีกขาดผ่านความมืดและตกลงไปในมือของหยานอูเซิน หยานอูเซินคว้าเครื่องรางแล้วมองดู ตอนแรกเขาตกใจแต่ดวงตาของเขาก็สับสน ป้าหลวงไม่เห็นเนื้อหาของเครื่องรางสื่อสารนางอยากรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นที่อาจทำให้หยานอูเซินเสียสมาธิ ยานูเสินรีบตั้งสมาธิและจ้องมองราชาไร้เขา เขากล่าวว่า มหาค่ายกลโล่ดวงดาวของดาวบ้านเกิดของเผ่าโลหิตอมตะถูกทำลายไปแล้ว เจ้าสามารถเคลื่อนย้ายมิติไปที่นั่นโดยไม่ต้องกังวล ไม่มีเผ่าเนเธอร์ เผ่ามรณา เผ่าหิน เผ่าโลหิตอมตะ และกองทัพมหาเซียนรอบล้อมเจ้า เจ้าสามารถหลบหนีไปไหนก็ได้ที่เจ้าต้องการ นอกจากนี้ เจ้ายังสามารถดูดซับหมอกศักดิ์สิทธิ์หลากสีในฟ้าดิน เพื่อฟื้นฟูพลังเซียนที่ลดน้อยลงอย่างรุนแรงในร่างกายของเจ้าได้ เจ้าเด็กน้อย ฟังดูดีนะ ข้าเชื่อว่าผู้ฝึกฝนของตระกูลหยาโหลของเจ้าจำนวนมากกำลังเฝ้าอยู่ที่นั่น พร้อมที่จะตามล่าพวกเราเพื่อเพิ่มคะแนนได้ทุกเมื่อใช่หรือไม่ ราชาไร้เขากล่าวด้วยเสียงทุ้มลึก ยานูเซินยิ้มอย่างขมขื่นและตอบว่า เดิมทีข้าก็ตั้งใจทำเช่นนั้นน่ะ แต่โชคไม่ดีมีบางอย่างผิดพลาด เหล่าผู้มีอำนาจจากตระกูลหยานหลัวที่ถูกส่งไปยังดาวบ้านเกิดของเผ่าโลหิตอมตะนั้นกำลังต่อสู้กันอย่างดุเดือดกับเผ่าโลหิตอมตะ ข้ากลัวว่าทั้งสองจะต้องสูญเสียอย่างหนัก ดวงตาของราชาไร้เขาเต็มไปด้วยความไม่เชื่อ เขากล่าวว่า มหาเซียนแห่งเผ่าโลหิตอมตะอยู่ที่นี่ พวกมันมีความสามารถในการเริ่มสงครามบนดาวบ้านเกิดของมันได้ยังไง เจ้าหยานลูเซินกำลังพยายามล่อลวงพวกเราให้เคลื่อนย้ายมิติไปเร็วๆ เมื่อเป็นเช่นนั้นข้าจะอยู่ที่นี่ต่อไปสักพัก ยานูเซินไม่ได้กังวล เขากล่าวว่า เจ้าก็เป็นชนชั้นสูงที่ฝึกฝนมาเป็นเวลากว่าหนึ่งหมื่นปีแล้ว เจ้าไม่รู้หรือว่ามีวีรบุรุษที่สามารถเผชิญหน้ากับศัตรูกลุ่มหนึ่ง ที่อยู่ในขั้นเดียวกันได้เพียงลำพังในโลกใบนี้นะ หนึ่งต่อกลุ่มอย่างนั้นเหรอ ราชาไร้เขาหัวเราะเยาะ เมื่อระดับขั้นของพวกเขาต่ำ ก็มีผู้ฝึกฝนบางคนที่สามารถต่อสู้กับคนคนหนึ่งกับอีกคนนับสิบได้ อย่างไรก็ตาม ในขั้นเดียวกันก็มีคนไร้ค่ามากเกินไป เป็นไปไม่ได้เลยที่คนคนหนึ่งจะต่อสู้กับคนหลายๆคน หลังจากที่ไปถึงขั้นมหาเซียน เนื่องจากมหาเซียนทุกคนสามารถต่อสู้กับหนึ่งคนต่อหลายๆคนได้ก็เมื่อเขายังเด็ก ยานุเสนกล่าวว่า จางลั่วเฉินแห่งเผ่าโลหิตอมตะเป็นสิ่งมีชีวิตประเภทหนึ่ง เมื่อเขาปกครองดาวเคราะห์เขาเทียบได้กับทหารม้านับพันตัว แม้แต่มหาเซียนร้อยคนจากขั้นเดียวกันก็ไม่อาจสามารถปราบปรามเขาได้ จางลั่วเฉินนี่แข็งแกร่งขนาดนั้นได้เหรอ ราชาได้เขาถาม โอกาสมาถึงแล้ว ป้าหลัวรีบพูดว่า เมื่อจางลั่วเฉินมีชื่อเสียง ราชาไร้เขาก็ถูกพระราชวังเทพแห่งโชคชะตาจับตัวไปขังไว้แล้ว เป็นเรื่องปกติที่เจ้าจะไม่ได้ยินเกี่ยวกับเขา นางกล่าวว่า ชายคนนั้นเกิดที่โลกคุนหลุน ในสนามรบแห่งคุณความดี เขาถือครองสิ่งประดิษฐ์ศักดิ์สิทธิ์ ไม้บรรทัดจักรพรรดิ เขาต่อสู้กับกองทัพเซียนจากสารนรกเพียงลำพัง ไม่ว่าเขาจะก้าวข้ามไปที่ใด เขาก็กวาดล้างทุกสิ่ง เขาและหยานรูเซินเป็นผู้ที่มีความสามารถที่โดดเด่นที่สุดในยุคนี้ พวกเขาเป็นที่รู้จักในฐานะอัจฉริยะระดับหยวนหุย ไม่ต้องพูดถึงขั้นมหาเซียนเลย พวกเขาสามารถต่อสู้กับทั้งเผ่าได้ แม้ว่าพวกเขาจะกลายเป็นเทพเจ้าในอนาคต พวกเขาก็สามารถต่อสู้กับผู้คนนับสิบในขั้นเดียวกันได้ ดวงตาของราชาไร้เขาหดเล็กลงเล็กน้อยเมื่อได้ยินชื่อคุนหลุน เขาแสดงให้เห็นถึงความเข้าใจบางอย่าง เหตุใดผู้ฝึกฝนโลกคุนหลุนจึงมาที่ศาลนรก ราชาไร้เขาสอบถามเพื่อยืนยันการเดาของเขา ป้าหลัวมองไปที่หยานอูเซิน หยานอูเซินกล่าวว่า เพราะจางลั่วเฉินมีเลือดของศาลนรกอยู่ครึ่งหนึ่งเขาเป็นหลานชายของเทพสงครามอสูรโลหิต หลานชายของเทพสงครามอสูรโลหิตอย่างนั้นเหรอ ถ้าอย่างนั้นพ่อของเขาก็คง เข้าใจแล้ว ราชาไร้เขากล่าวเขารู้สึกประหลาดใจเขาสามารถยืนยันสิ่งที่ป้าหลัวต้องการบอกเขาได้การแสดงออกของราชาไร้เขาไม่เปลี่ยนแปลง อย่างไรก็ตามหยานอูเซินสัมผัสได้ถึงเจตนาฆ่าอันเลือนลางจากราชาไร้เขา เจตนาการฆ่าครั้งนี้มีจุดมุ่งหมายเพื่อใคร หยานอูเซินระมัดระวังมากและปกป้องมันอย่างลับๆในฐานะผู้ฝึกฝนแห่งโลกคุนหลุนเขายอมจำนนต่อศาลนรกอย่างเต็มใจ คนทรยศเช่นนี้สมควรตาย หยานอูเซินกล่าว ราชาไร้เขาแสดงความเกลียดชังจางลั่วเฉินอย่างรุนแรง เฉลยสวรรค์มหาเสนทุกคนจงฟัง พวกเราจะเคลื่อนย้ายมิติไปยังดาวของโลหิตอมตะ ข้าจะไม่สามารถควบคุมผู้ฝึกฝนคนอื่นได้เมื่อเราไปถึงเราสามารถหนีไปได้คนละทางแต่เฉลยสวรรค์ของศาลาอเวจีและศาลสวรรค์จะกล้าฆ่าจางลั่วเฉินไปพร้อมกับข้าไหมข้าจะปฏิบัติตามคำสั่งของท่านราชาไร้เขา เฉลยสวรรค์เกือบครึ่งหนึ่งจากเจ็ดร้อยคนพูดออกมาเสียงของพวกเขาเต็มไปด้วยเจตนาฆ่าที่รุนแรง พวกเขาเกลียดจางลั่วเฉินมากเพราะยอมมอบตัวต่อศาลนรก นอกจากนี้พวกเขารู้ดีว่าการหลบหนีจากสนามรบเป็นการล่าสวรรค์นั้นเป็นเรื่องยากพวกเขาจะมีโอกาสรอดชีวิตมากขึ้นได้ก็ต่อเมื่อติดตามราชาและเขาเท่านั้น ฟึบ เฉลยสวรรค์ขั้นมหาเซียนชุดแรกจำนวนสามร้อยคนถูกเคลื่อนย้ายออกไปจากที่นี่ หลังจากนั้นราชาไร้เขาและเฉลยสวรรค์มหาเซียนที่เหลืออยู่อีกสามร้อยคนก็เข้าสู่กระบวนการเคลื่อนย้ายมิติ ทันทีที่พวกเขาเข้าไปในค่ายกลเคลื่อนย้ายมิติราชาไร้เขาก็หันกลับมาทันทีเขาถือกระบี่ด้วยมือทั้งสองข้างและฟันไปที่หยานอูเซิน ไอพลังกระบี่หลากสีสันพุ่งทะยานและล็อกเป้าไปที่หยานอูเซิน ไม่มีใครคาดคิดว่าราชาไร้เขาจะโจมตีอย่างกะทันหันหากเป็นผู้ฝึกฝนคนอื่นพวกเขาจะต้องถูกฆ่าทันทีอย่างแน่นอน อย่างไรก็ตามหยานอูเซินเตรียมพร้อมแล้วเขาเอามือกดที่ขมับของเขาและสะพานไวทาน่าก็พุ่งออกมาจากระหว่างคิ้วของเขา บูมแสงกระบี่หลากสีสันถูกปิดกั้นด้วยสะพานหิน เลือดไหลออกมาจากระหว่างคิ้วของหยานอูเซินและเขาก็บินไปไกลหลายร้อยหลี บนพื้นเขาพุ่งชนหุบเขาลึกและร่างกายของเขาก็เปื้อนเลือดป้าหลัวถูกคลื่นกระแทกพัดพาไปเช่นกัน แม่น้ำเนเธอร์ที่ปกป้องร่างกายของนางถูกเปลี่ยนเป็นหยดน้ำเฉลยสวรรค์บังอาจเจ้ากำลังล้นหาที่ตาย เสียงคำรามอันลึกล้ำดังขึ้นในท้องฟ้า อูเจียงและมหาเซียนหยวนเฟยนำมหาเซียนทั้งสามเผ่าและขี่คัมภีร์ความจริงและการหลอกลวงของพวกเขารีบวิ่งไปที่ดาวมืดดวงที่เจ็ดอย่างรวดเร็ว น่าเสียดายที่แสงจากค่ายกลมิติหรี่ลงเหล่าเชลยสวรรค์มหาเซียนทั้งหมดถูกเคลื่อนย้ายออกไปแล้ว หยานอูเซินลุกขึ้นจากพื้นและแตะหน้าผากที่เปื้อนเลือดของเขาเขาจ้องไปที่ป้าหลัวแต่เขากลับพบว่าอูเจียงได้ช่วยนางขึ้นมาแล้วอูเจียงกดฝ่ามือของเขาลงบนหลังของนางเพื่อรักษานาง เขาพูดบางอย่างเช่น ท่านเสี่ยงเกินไปแล้ว ป้าหลัวผลักอูเจียงออกไปและเช็ดเลือดออกที่มุมปากนางมีท่าทีมุ่งมั่นมากและพูดว่า บาดแผลเล็กน้อยแค่นี้ข้าฆ่าไม่ได้หรอก อูเจียงไม่ได้โกรธหากป้าหลัวไม่ใช่คนที่มีความอิสระและเข้มแข็งเขาก็จะสูญเสียความสนใจแทนและจะไม่เห็นว่านางมีเสน่ห์อีกต่อไป มีผู้หญิงสวยอยู่เป็นพันคนแต่มีเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่ไม่โอ้อวด หยานอู่เซินเดินเข้ามาหาและพูดว่า มันแปลกมากเลยนะตอนแรกข้าไม่รู้สึกเจตนาฆ่าจากราชาและเขาเลยแต่เมื่อกี้ตอนที่เราพูดคุยกันถึงภูมิหลังของจางลั่วเฉินเขาดูเหมือนจะเปลี่ยนใจและต้องการจะฆ่าข้ามันเกิดอะไรขึ้นน่ะ แน่นอนว่าป้าหลัวเดาได้ว่าเกิดอะไรขึ้น ในตอนแรกราชาและเขาคงคิดว่าผู้ฝึกฝนที่จักรพรรดิหญิงเชียนกู่เลือกคือหยานอู่เซินดังนั้นเขาจึงไม่ฆ่าพวกเขา แต่หลังจากรู้ว่าจางลั่วเฉินคือผู้ฝึกฝนที่จักรพรรดิหญิงเลือกเจตนาฆ่าของเขาก็เพิ่มขึ้นอย่างมากเขาต้องการฆ่าหยานอู่เซินด้วยการฟันกระบี่เพียงครั้งเดียวและช่วยจางลั่วเฉินฆ่าศัตรูที่แข็งแกร่ง น่าเสียดายที่หยานอู่เซินระมัดระวังมากเกินไปเขาสามารถป้องกันการโจมตีด้วยกระบี่ได้จริงๆและไม่ถูกฆ่า ป้าหลัวกล่าวว่า ราชาไร้เขาเป็นผู้ฝึกฝนของซาลาเวจี ผู้นำของซาลาเวจีเกิดที่โลกคุนหลุนเมื่อราชาไร้เขารู้ว่าจางลั่วเฉินเป็นคนทรยศต่อโลกคุนหลุนอารมณ์ของเขาคงจะรุนแรงขึ้นตามธรรมชาตินอกจากนี้ผู้ฝึกฝนจากสารนรกและเชลยสวรรค์เป็นศัตรูคู่อาฆาตกันราชาไร้เขาจะไม่ตั้งใจฆ่าเราได้ยังไงเขาต้องการหลบหนีและซ่อนไว้อย่างดี มหาเซียนหยวนเฟยและอู่เจียงพยักหน้าเบาๆยานอู่เซินส่ายหัวและไม่เห็นด้วยกับประเด็นของป้าหลัวเรื่องนี้ไม่ง่ายอย่างที่คิดเขารู้สึกว่ามีประเด็นสำคัญที่เขาละเลยไป ป้าหลัวขัดจังหวะความคิดของยานอู่เซินและพูดว่า รีบเคลื่อนย้ายมิติไปยังดาวบ้านเกิดของเผ่าโลหิตอมตะกันเถอะ ถ้าเราชักช้าต่อไปคะแนนเชลยสวรรค์เหล่านั้นจะถูกตระกูลหยานหลวนและเผ่ากระดูกเก็บไป ผู้ฝึกฝนจากสามเผ่าบนต่างก็เคลื่อนย้ายมิติออกไปจากกลุ่มกัน หยานอูเซินยืนอยู่คนเดียวบนดาวมืดดวงที่เจ็ดเขาจ้องมองยันสื่อสารในมือของเขาสิ่งที่มันบอกก็คือ การฝึกฝนของจางลั่วเฉินดีขึ้นมากหยางเจ๋อเซียนถูกไล่ออกไปจากสนามรบแล้วมหาเซียนหยานหงร่วงหล่นแล้วหยานหงถูกได้รับบาดเจ็บสาหัสสถานการณ์วิกฤตอย่างยิ่ง <coughs> สถานการณ์ดูเหมือนจะแตกต่างไปจากที่ข้าคาดไว้ตอนแรกเกิดอะไรขึ้นกันนะ หยานอู่เสินไอเลือดสีทองออกมาเต็มปาก การจะปัดกระบี่ของมหาเซียนในขั้นมาชี้โชว์ไม่ใช่เรื่องง่าย เขาได้รับบาดเจ็บสาหัส มหาเซียนหลายร้อยคนจากตระกูลหยานหลัวได้รับข้อความจากหยานอู่เสิน ภายใต้การนำทางของสี่พวกเขาลงไปยังดาวมืดดวงที่เจ็ดอย่างรวดเร็ว และยืนอยู่ที่ขอบของค่ายกลเคลื่อนย้ายมิติ คารวะท่านอูเซิน หลังจากที่หยานอูเซินเดินทางไปยังดาวบ้านเกิดของเผ่าอจูราเพียงลำพัง เขาก็กลายเป็นผู้ทรงพลังอย่างมาก ตอนนี้มหาเซียนของตระกูลหยานหลัวก็เคารพเขาอย่างมาก หลังจากพักฟื้นได้ไม่นาน อาการบาดเจ็บของหยานอูเซินก็หายเป็นปกติ เขาพูดด้วยแอพลังที่ทรงพลังว่า หยานหวงถู่หยานเจ๋อเซียนและแปดบุตรแห่งชีวิตและความตาย ถูกจางลั่วเฉินปราบไปแล้ว ต่อไปเราจะแบกความรับผิดชอบในการขึ้นสู่อันดับหนึ่งของสิบเผ่าของตระกูลหยานหลัว ความรุ่งโรจน์ของตระกูลสูงสุดจะต้องไม่สูญหายไปจากรุ่นของเรา สู้ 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 สู้เพื่อเกียรติของตระกูลสูงสุด และสู้เพื่ออันดับหนึ่งของตระกูลหยานหลัว เหล่ามหาเซียนของตระกูลหยานหลัวเต็มไปด้วยจิตวิญญาณของการต่อสู้ พวกเขาเดินตามหยานอูเสินและก้าวเข้าสู่ค่ายกลเคลื่อนย้ายมิติ แล้วก็ตัดจบแบบละครไทยนะครับผม
ไงก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะฮะเพื่อแจ้งเตือนคลิปต่อไป และถ้าหากมีผู้ใจบุญท่านใดอยากช่วยค่าไฟผมแล้วก็มีข้อมูลอยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ ขอบคุณสำหรับน้ำใจเล็กๆน้อยๆนะครับผม สำหรับตอนนี้ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ